สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Channel What เมื่อพูดถึงความเร็ว เราก็มักจะนึกถึง The Flash เราจะมาลุยกันต่อใน The Flash เล่มที่ 2 หลังจากที่ออกัสได้ถูกฟ้าผ่าในเล่มที่แล้วนั้น เขาก็ได้รับพลังจาก Speed Force และกลายเป็น Speedster เช่นเดียวกับแบร์รี่ แบร์รี่ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็ได้เป็น mentor คอยสอนออกัสให้เข้าใจกับพลัง สอนให้รู้วิธีใช้ ระหว่างนั้นออกัสก็พูดกับ The Flash ว่า นี่มันตลกดีนะ เพื่อนฉันที่ชื่อแบร์รี่เขาก็เคยถูกฟ้าผ่าเหมือนกันกับฉันเลย The Flash ตอบ อ๋อ อย่างงั้นเหรอ ออกัสก็บอกว่า ใช่แล้ว โอกาสแบบนี้จะมีสักเท่าไหร่กัน The Flash ก็ตอบก็1 ในล้าน ออกัสก็พูดต่อ ก็แหงอยู่แล้วล่ะ สิ่งที่ฉันต้องการจะพูดก็คือแบร์รี่เป็นเพื่อนที่ดีมากของฉัน และฉันก็อยากจะขอบคุณนายมากที่นายมาช่วยฉัน ใช่ไหมแบร์รี่ The Flash ก็อาจจะเอ้ย ผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วคุณนักสืบฮาร์ด ออกัสก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแบร์รี่ ความลับนายจะปลอดภัย The Flash คอยช่วยเหลือผู้คนเหมือนนาย ตอนนั้นนายก็อยู่ตอนคดีพี่ชายฉันถูกฆ่า ฉันไม่มีวันลืมเลย นายคือ The Flash ทุกอย่างมัน make sense ไปหมด มันดีมากเลยนะ ที่โลกนี้มีคนดีๆอย่างนายเป็น The Flash The Flash ก็ตอบว่า นี่นายต้องเข้าใจนะ ฉันปกปิดตัวตนของฉันเพื่อปกป้องครอบครัวและคนรอบข้างฉันไม่ให้เป็นอันตราย และนายก็ต้องทำเหมือนกัน ออกัสก็ตอบว่า นี่เราไปหาเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายกิน แล้วค่อยคุยเรื่องนี้กันได้ไหม หิวเป็นบ้าเลย The Flash ก็บอกว่าระบบเผาผลาญของนายมันทำงานเร็วขึ้นกว่าปกติมาก นายจะต้องระวัง ไป ฉันจะพานายไปเติมคาร์โบไฮเดรตสักหน่อย ภาพก็ตัดมาที่วอลลี่เวสต์ที่กำลังวิ่งเพื่อทำลายสถิติของตัวเอง แล้วก็สะดุดล้มหัวทิ่มสิครับรออะไร เขาก็กำลังคิดอยู่ว่า ท่านน้าไอริสรู้ว่าเขามีพลังวิเศษ เธอคงสติแตกน่าดู ภาพก็ตัดมาที่ไอริส เธอก็ได้เดินทางมาที่ Star Labs เพื่อมาหาเบาะแสทำข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ Black Hole จู่โจมรถขนของของ Star Labs เจ้าหน้าที่ที่นั่นก็กระซิบกับเธอว่า นี่ เมื่อปีก่อนมีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งของ Star Lab ถูกไล่ออก และพวกนั้นก็ไม่พอใจเอามากๆซะด้วย หัวหน้าแลบตอนนั้นมีชื่อว่าดร.คาร์เวอร์ และตอนนั้นพวกเขาก็กำลังทดลองอะไรบางอย่างที่มันเกิน limit เอาล่ะ รีบไปซะ ไอริสก็กลับไป แล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินมาถามเจ้าหน้าที่ว่า เมื่อตะกี้นี้ใครน่ะ อ้อไม่มีอะไรครับ แค่คนหลงทาง และชายคนนั้นก็รีบรายงานพรรคพวกว่า เฮ้ นี่ฉันเอง บอกดร.คาร์เวอร์ด้วยว่า ตอนนี้เรามีปัญหาแล้ว ภาพตัดมาที่แบรี่กับออกัส พวกเขาก็กำลังเถียงกัน ออกัสบอกแบรี่ว่า ด้วยความเร็วที่เขามีนี้ เขาจะสามารถวิ่งสำรวจตึกทุกหลังในเซ็นทรัลซิตี้เพื่อหาตัวคาร์เวอร์กับแบล็คโฮลแบรี่ก็ตอบ นายทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ถ้าไม่มีหมายค้น ออกัสก็ตอบ นี่แบรี่ นายคิดดูสิ โดยพลังที่เรามีนี้ เราสามารถหยุดอาชญากรรมและช่วยคนได้เยอะเลยนะ ถ้าฉันมีพลังนี้ตั้งแต่ตอนที่พี่ชายฉันตายนะ ฉันคงจะไปลากตัวไอ้บิลลี่มาแล้ว แบรี่ตอบ นั่นมันฟังดูเหมือนการแก้แค้นมากกว่า ออกัสก็พูดต่อว่า ด้วยความเร็วนี้จะไม่มีคนร้ายหน้าไหน หลุดรอดมือเราไปได้ แบรี่ก็ตอบว่า ถ้าทำแบบนั้นมันง่ายก็จริง แต่มันไม่ถูกต้อง ถ้าเราอยากจะกำจัดแบล็คโฮลเราก็ต้องทำทุกอย่างตามกฎหมาย นายจะใช้พลังตามอำเภอใจไม่ได้ ยิ่งนายเป็นตำรวจด้วยนะ ออกัส ออกัสก็ถามว่า นี่นายกำลังบอกฉัน ว่าถ้านายมีโอกาสตอนนั้น นายจะไม่ใช้พลังช่วยแม่นาย อย่างนั้นเหรอ ฉันก็ และทันใดนั้นเองไอริสก็โทรมาหาแบรี่ นี่แบรี่ ฉันขอเบอร์ของนักสืบฮาร์ดหน่อย แบรี่ก็ยื่นโทรศัพท์ให้ออกัส ไอริสก็บอกออกัสว่า ฉันมีคำถามเกี่ยวกับคดีแบล็คโฮลและฉันรู้ว่าแบรี่คงไม่บอกอะไรฉัน ฉันเลยคิดว่าเราน่าจะพอแลกเปลี่ยนกันได้ ออกัสก็ตอบ ก็น่าจะได้มั้ง ไอริสก็บอกว่าเยี่ยมไปเลย และทันใดนั้นเองก็มีรถตู้มาจอดข้างๆไอริส และนั่นก็คือกลุ่ม Black Hole จับตัวไอริสขึ้นรถไป ออกัสที่ยังอยู่ในสายก็พูดว่า ฉันว่าเธอถูกลักพาตัว แบรี่ก็ตอบ ฉลาดนี่ แล้วที่ไหน เธอบอกว่าเธอกำลังเดินอยู่ที่ฟอสสตรีท พวกสมุนก็รีบรายงานด็อกเตอร์คาร์เวอร์ว่า เราได้ตัวนักข่าวนั่นมาแล้ว แล้วด็อกเตอร์สเตรนจ์เอ้ยด็อกเตอร์คาร์เวอร์ก็บอกว่า เยี่ยมยอด การลักพาตัวที่ดี มันต้องอย่างนี้นำตัวนางมาให้ฉัน ถ้านางอยากรู้อะไรเกี่ยวกับแบล็คโฮลมากนัก ก็ให้มาถามกันตรงๆ และแบรี่ก็ไม่รอช้าวิ่งด้วยความเร็วแสงไปช่วยไอริส ออกัสก็รีบวิ่งตามมาด้วย แบรี่ก็สั่งออกัสว่าให้อยู่คอยรายงานสถานการณ์ แต่ออกัสก็บอกว่า นายไม่จำเป็นต้องลุยเดี่ยว และแบรี่ก็ช่วยไอริสออกมาได้อย่างรวดเร็ว เขาก็พูดกับไอริสว่า นี่เราต้องเลิกเจอกันแบบนี้ได้แล้วนะ คุณเวสต์ แล้วก็เอาไอริสไปฝากไว้กับตำรวจ ภาพตัดมาที่แบล็คโฮลทางสมุนก็รายงานด็อกเตอร์คาร์เวอร์ว่า The Flash มาช่วยไอริสไปแล้ว ตอนนี้กำลังมุ่งหน้ามาหาเรา คาร์เวอร์ก็บอกว่า งั้นยิ่งดีเลย นี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ทดสอบของเล่นชิ้นใหม่ของเรา ใช้ปืนนั่นซะ และ The Flash ก็ตามรถตู้มาจนทัน แต่ทันทีทันใด สมุน Black Hole ก็ใช้ปืนอาวุธลับที่เตรียมไว้ ยิงใส่ The Flash เต็มๆ The Flash รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก และแล้วออกัสก็โผล่มาเพื่อช่วย The Flash The Flash ก็ตะโกนบอกเขาว่า อย่า มันอันตราย ออกัสก็ไม่รอช้า หมุนแขนเป่าสมุนของ Black Hole พอออกัสเข้าใกล้ The Flash พลัง Speed Force ในตัวเขาก็ช่วยชาร์จพลังของ The Flash ทำให้ The Flash หายบาดเจ็บเป็นปลิดทิ้ง และทั้งคู่ก็ช่วยกันจัดการเหล่าสมุน Black Hole ได้สำเร็จ ถัดมาไอริสก็ถามออกัสว่า นี่คุณเป็นใคร ออกัสก็ตอบ ผมเหรอ ผมเป็นคู่หูของ The Flash The Flash พอได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง และในขณะนั้นจู่ๆพายุฝนก็กระหน่ำเทลงมาแบบไม่ทราบสาเหตุ พวก The Flash ก็แปลกใจเป็นอย่างมากว่าพายุนี้มันมาจากไหน The Flash ยังบอกอีกว่า พายุนี้มันเหมือนของเมื่อวานเปียบเลย และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ผู้คนทั้งเมืองต่างพากันถูกสายฟ้าฟาด แบบเดียวกับออกัสและแบรี่ ออกัสก็พูดกับแบรี่ว่า ฉันว่านายได้มีลูกศิษย์เพิ่มแล้ว จบนะเจ๊เอาละครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไป และกลับมาพบกับ channel What กันอีกในคลิปต่อไป